สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มออกมาถ่าย หน้าบ้านนะคะ ที่ป้าส้มถางต้นไม้ออกแล้วนะคะ ที่มันมืดมืดคลุมๆนะคะ เห็นไหม เห็นรั้วบ้านป้าส้มแล้วค่ะ พอดีไปทะเลาะกันกับหลานพญานาคอยู่ตรงกอกล้วยนั่นนะคะ ดูกะเพราสวยไหม ถางแล้ว ดูโล่งไหมคะเพื่อนๆ ยามเย็นนะคะ พาเพื่อนๆมาดูสวนผักที่ป้าส้มปลูกไว้ นี่ป้าส้มจัดสวนใหม่เมื่อเช้านะคะ เอ่อ เอ้ยหอมแบ่งพันธุ์กินดอกอ่ะ มันไม่ยอมให้ดอกป้าส้มก็แบบ ถอนถอนออกแล้วก็เคยเอามาปลูกใหม่นะคะ ดูว่ามันจะให้ดอกไหมนะ เห็นไหม ป้าส้มเหมือนไม่ค่อยสบายมาสองวันนะคะ หวังว่าไม่ใช่ไอ้นั่นนะ ไอ้นั่นไอ้นี่ นี่เพื่อนๆ ป้าส้มสั่ง ผักเคลนะคะ คือป้าส้มสั่งแบบเป็นเม็ดมาเพาะแล้ว มันไม่ขึ้นค่ะ มันขึ้น มันขึ้นแต่พันอีกพันหนึ่งโน่นโน่นตรงโน่น แต่ไอพันใบหยิกอ่ะ มันไม่ขึ้น มันขึ้นมาแล้วมันก็เปื่อยนะคะ โมโหป้าส้มก็เลยแบบสั่งเอาต้นที่แบบพร้อมปลูกเลย พร้อมกินเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เซตหนึ่ง เอ่อ หกต้นนะคะ หกต้น ใช่ใช่หกต้น สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท บวกค่าส่งมาถึงนี่จ่าย สี่ร้อยสามสิบ บาท เขาก็คงเพาะไว้นานแล้ว เพราะว่าดูต้นแข็งแรงมาก รากเดินดี นะคะ คนชอบปลูกเนาะ ผัดก็อร่อยนะคะ คั่วใส่ไข่ เอาไปคั่วใส่ไข่ เห็นเมนูเขาทำกันอยู่ เห็นในคลิปมันนะคะ ลูกสาวคนเล็กก็ชอบ เมื่อก่อนอ่ะเขาไปซื้อมากิน เราก็เป็นคนไม่ค่อยชอบคะน้านะ จะลองกินดู เขาบอกว่าเอาใบมาปั่นแล้วอร่อยนะคะ ส่วนนี่ที่สายพันธุ์ที่ป้าส้ม เอาเอากล้ามันมาเพาะอ่ะ มันจะเป็นพันธุ์ก้านม่วงๆเนี่ย ขึ้น แต่ว่าใบหยิกไม่ขึ้น ใบหยิกเขียวๆไม่ขึ้น แล้วก็ อันนี้ก็ใบ จำชื่อมันไม่ได้แล้วอ่ะ พอหว่านเสร็จก็เอาซองมันไปทิ้ง ทีนี้เขาถามว่ามันมีพันธุ์อะไรก็คือมึนตึ๊บเลยค่ะ คนหว่านว่ามึนตึ๊บนะคะ เพื่อนๆรู้จักฝากบอกป้าส้มด้วยนะ นี่ เห็นไหมก้านม่วงๆ ใบเขาจะกรอบๆนะคะ กรอบ เพาะได้เกือบสองเดือนแล้วอะ ต้นเขาก็เริ่มจะโตแล้วนะคะ อันนี้ก็ออกก้านม่วงๆนะคะ สวยไหม ปลูกผักกินเองค่ะ นี่แหละผักเคลที่ป้าส้มสั่งเขา สั่งก้า สั่ง สั่งเม็ดมันอะสั่งเม็ดมานะคะ แล้วก็หว่านเองนะคะ หว่านเองแล้วก็เนี่ย เหลือแต่สีเนี่ย สีม่วงๆเนี่ย ไอ้สีก้านม่วงๆเนี่ย อันนี้ก็สีม่วง ม่วง สีอื่นไม่รอดเลย เนี่ย ความสุขของคนชอบปลูกนะคะเพื่อน นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะ ทุกครั้งป้าส้มจะ มาถ่ายตอนเช้าๆ แต่วันนี้ป้าส้มขอมาถ่ายตอนเย็นนะคะ เพราะว่ากลัวฝนมันตกเนาะ เนี่ยป้าส้มจัดระเบียบ หอมแบ่งใหม่ ใบมันจะดูหักๆ เพราะว่าป้าส้มถอน ถอนที่มันแน่นเกินไปนะคะ ถอนออกแล้วก็ไปเอาไปปลูกข้างนอก เอ่อ ขยาย มาลุ้นกันต่อค่ะ ว่า จะได้กินไหม ไอ้กินใบอะได้กินแล้วนะคะ แต่ดอกมันยังไม่ได้กินนะคะป้าส้ม ต้องการปลูกกินดอกนะคะ แต่ดอกไม่เจอเลยค่ะ <laughs> ที่หักหักไม่ใช่อะไรนะป้าส้มนี่แหละ ไปดึงมัน จัดระเบียบใหม่ อันนี้ก็แคลที่ป้าส้ม เพาะพันธุ์ไว้อะ ไม่รู้มันเป็นพันธุ์อะไร มันขึ้นมามันก็อีหองอีแหงอีหลองอีแหลงเนี่ย เนี่ยแคลใบหยิกเนี่ย ที่ป้าส้มสั่งมานะ เนี่ยมันเหลืออยู่แค่เนี้ย เนี่ยเหลืออยู่แค่เนี้ยแคลใบหยิกเหลืออยู่แค่สองต้น โมโหก็เลยเออสั่งแบบเป็นต้นใหญ่มาเลย เนี่ยมันทำท่าล่อแร่ล่อแร่ลูกบันเดิดอยู่ว่ามันจะรอดหรือไม่รอด เนี่ย ส่วนนั้นก็หอมแบ่งนะคะ หอมแบ่งพันธุ์กินดอกเขาบอกนะว่าพันธุ์กินดอก แต่ตอนปลูกใหม่ๆอ่ะดอกขึ้นเพียบนะคะ ตอนนี้มันเป็นมันเป็นอะไรไม่รู้หรือว่ามันร้อนเกินไปหรือว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ป้าส้มไม่รู้เลยว่ามันต้องการอะไรเนี่ย เอาใจไม่ถูกเลยค่ะ มันแน่นเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ คนชอบปลูก บรรยากาศหน้าบ้าน ถางรั้วเองนะคะ ตอนแรกมันมืดจนไม่เห็นรั้วนะคะ มะม่วง ส้มลุยเองเลย วิ่งหนีงูเขียวแทบตาย ส่วนนี้ก็สั่งมาจากเชียงใหม่นะคะเนี่ย ดูดิ ต้นใหญ่แล้ว ทั้งหมดเนี่ย ไอไอไอพันใบนี่สามต้นนะคะ ใบหยิกรู้สึกว่าได้หกต้น หกต้น แปดต้น เก้าต้นอ่ะ เก้าต้น เก้าต้นทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบบาทนะคะ เขาส่งตรงมาจากเชียงใหม่ พร้อมค่าส่งเรียบร้อยแล้ว มันก็โอเคนะคะ เขาก็แบบแพ็ค แพ็คมาดีอ่ะ แพ็คมาสวยเลย มันแบบว่า มันไม่ช้ำเลยอ่ะ เนี่ยป้าส้มก็เพิ่งปลูกเมื่อเช้านะคะ เนี่ยค่ะ โควิดมารอบนี้นะ เนี่ย เออ ปิ๊บปั๊บมารอบนี้เนี่ย <laughs> เราต้องรอดนะคะ เราต้องรอดให้ได้ค่ะ ไม่ได้ไปไหนเราก็ เล่นอยู่ที่บ้านที่สวนเราเนี่ยค่ะ ป้าส้มจะลองเอาไปคั่วใส่ไข่ เห็นเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่า เอาไปคั่วใส่ไข่ ผัดใส่ไข่อร่อย จะลองดูนะคะ บรรยากาศสวนยามเย็นของป้าส้มนะคะ สวยไหม สวยเนาะ นั่นก็ บวบพันธุ์ดูไบของป้าส้มนะคะ เห็นไหมคะ พันธุ์ดูไบนะคะ ดูใบไปก่อนนะคะ บรรยากาศสวนยามเย็น รกไหมคะ พันธุ์ดูไบ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูดอกกับดูลูกมันตอนนี้ดูใบไปก่อน มันงามเกินนะคะ มุงไปหมดเลย ดีนะ ถ้าแฟนส้มอยู่นะคะ ถ้าแกยังไม่เสียนะ แกไม่ชอบอะไรที่เป็นเถาๆอย่างเงี้ย แกบอกว่ามันเหมือนบ้านผีสิง <laughs> ไอคนชอบก็ชอบนะคะ ใช่ไหม ใส่เนาะ ส่วนบ้านไปส้มเองนะคะ นี่ก็มะเขือ ขอจบตรงที่มะเขือนี่แล้วกัน มะเขือกระขิง กับดอกสเลเต ไอ้ที่เหลืองๆไม่ใช่อะไรนะป้าส้มถอนจากตรงนี้ ตรงนี้แล้วขยับไปข้างในมันก็เลยไปเหลืองอยู่ข้างในนะคะสเลเต แต่เขาก็ตายยากอยู่ป้าส้มเอาดินถมไว้แล้วนะคะ นี่ ดอกสเลเตตุ่มๆนะคะ ป้าส้มขอจบคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อุ้ย เดี๋ยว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  จะให้ดูมะระก่อน เห็นลูกมะระไหมคะเนี่ย มะระออกลูกแล้วนะคะ มันมงไอ้ดอกกล้วยไม้ไว้ มะระ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ